สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ข่อยมาตัดหญ้าเป็นมื้อที่สองค่ะมื้อนี้ สวนที่ข่อยเว้าว่าข่อยสิมาตัดอะเนาะค่ะเนาะ ตัดแล้วสวนนั่นก็มาสวนนี่ต่อ เจ้าของเดียวกันนะคะ นี่พาเจ้าเบิ่งเนาะ พ่อใหญ่ตัดมื้อวานนี่ค่ะเพื่อนๆ มาแล้ว มะขาม มะขามแล้ว มะขาม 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 เหลือตัวเดียวค่ะ หลายโตที่แรกเนาะ เพิ่นออกลูกอยู่ในป่านะคะ บัดนี้ ข่อยมายามใดเพิ่นก็ยังเหลืออยู่ บัดนี้มาทุกครั้งน่ะ มันสิหายไปเทื่อละโต เทื่อละโต คน <coughs> ข้างสวนนี่เพิ่นบอกว่างูเหลือมกินเนาะ นี่ค่ะ ข่อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่ง เพิ่นปลูกทุเรียนแล้วเพิ่นก็ปลูกหมากปางเนาะ มะปรางนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เอ้ย ข่อยว่าปลูกไว้ก็ดีเด้ มะปรางนี่ข่อยไปเก็บแล้วเนาะ ราคาแรกๆ นั่น 150 บาทหน้าสวนน่ะค่ะ ตอนนี้ก็ยังได้ราคาอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ 150 ดอก แต่ว่าก็ราคายังสูงอยู่เนาะ มื้ออื่นข่อยสิไปเก็บมะปรางอะค่ะ เพิ่นโทรมาจองข่อยแล้วเนาะ ข่อยก็สิบ่ได้ขายของอีก มื้ออื่นน่าสิได้เก็บหลายมื้อ นี่เพิ่นหน่วยเพิ่นเนาะนี่ ต้นน้อยๆ แต่ว่าก็มีหน่วยอยู่เด้ค่ะนี่ เพิ่นก็สิบ่ได้อันนั้นเนาะ เพราะว่าก็สิมีหน่วยแบบ นี่ค่ะ แรกๆ ก็สิได้กินแล้วเนาะ มีลูกแล้ว เบิ่งต้นนี่ ข่อยสิถ่ายให้เจ้าเบิ่งต้นนี่ ข่อยก็คิดอยากกลับบ้านไปปลูกผลไม้เด้ ข่อยเป็นคนที่อยากเห็นของเขาแล้วข่อยก็อยากเฮ็ดคือกันน่ะเพื่อนๆ แต่ว่านาข่อยน่ะมันเป็นนา เป็นนาเด้ บ่ได้เป็น แต่ว่านี่เพิ่นก็เป็นนา เพิ่นว่าเป็นนาเก่า คุยกันเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เป็นนาเก่าเนาะ เพิ่นถมน่ะเพื่อนๆ เพิ่นถมจากนาน่ะเป็นแบบนี้ เพิ่นหมด 2 ล้าน เพิ่นว่า ข่อยคือสิบ่มีเงินถมคือเพิ่นดอก นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้หน่วยเพิ่นก็ดกอยู่เด้เนาะ นี่ ข่อยอยากปลูกคือเพิ่นน่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็เป็น อันนี้เขาว่าน่าสิปลูกง่าย ดูแลง่ายเนาะนี่เนาะ ข่อยก็เพิ่งฮู้ว่าเพิ่นมา เพิ่นเอิ้นว่ากวาดทุเรียน ก็หมายถึงผสมเกสรล่ะเนาะ เขาว่าเพิ่นมาเฮ็ดกลางคืนน่ะเพื่อนๆ <coughs> กลางคืนต้องมาผสมเกสรเพิ่นว่า ข่อยก็กำลังฮู้ เพราะว่าข่อยเข้ามาเที่ยวก่อนข่อยถ่ายคลิปได้นี่ ทุเรียนนี่ เพิ่นเป็นดอกแต่โดน รอบก่อนน่ะเพิ่นโลนถิ่มหมด ได้ยินว่าค่ะ แต่ว่านี่เพิ่นมาเฮ็ดแล้วเนาะ เพิ่นก็ <coughs> เพิ่นว่าต้องมาผสมกลางคืนให้ติดลูกนะคะเพื่อนๆ นี่ ดอกหลายหลายในสวนนี่ก็เด้อ ดอกเยอะแยะเลยนี่บานเนาะนี่ <coughs> นี่แหล้วค่ะเพื่อนๆพ่อใหญ่เพิ่นตัดมาแบบนี้เนาะ ที่จริงนั่นเพิ่นบ่ต้อง เฮ็ดต่อไปก็ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ตัดเข้าไปใกล้แป๊บน้ำปานใดเพราะว่าแป๊บน้ำเพิ่นมันแตกเนาะ แต่เพิ่นดีเด้อค่ะเพิ่นแตกเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่แต่ว่า ก็แบบนี้ก็ได้อยู่เนาะตัดนี่เนาะนี่ รอบโคนนี่ บัดนี้เพิ่นก็อยากจ้างข้อยน่ะค่ะเพื่อนๆอยากให้ข้อยมีรายได้เพิ่นว่าลูกข้อยเรียนเนาะ เพิ่นก็ให้ข้อยมาถอนหญ้าหมู่นี้ล่ะค่ะ ถอนหญ้าเพิ่นก็ให้ค่าแรงข้อย เพิ่นให้ค่าแรงข้อยมื้อละ500เพิ่นเด้เพื่อนๆนี่แค่ถอนหญ้านี่ล่ะ ถอนไปนำ ตามหลังพ่อใหญ่น่ะค่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็ให้ค่าแรงข้อย <laughs> ข้อยก็เลยว่าเออเอาก็เอาเนาะ อยู่บ้านข้อยขายข้อยเก็บผักให้พ่อใหญ่ไปขายข้อยก็ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ข้อยก็ออกมา ทางนอก ก็ได้มาเห็น ข้างนอกแหน่เนาะ นี่ถ่ายให้เบิ่งนี่ หม้องพ่อใหญ่สิตัดไปนี่ค่ะ มื้อหนึ่งก็แล้วเนาะนี่ เพราะว่าปกติเขาตัด2 มื้อพ่อใหญ่ตัด2 มื้อ <coughs> มันก็มีตายเด้อค่ะนี่ เพิ่น ผู้เดียวเนาะ บางทีจะว่าดอก ดอกหลายเด้อค่ะเพื่อนๆพู้นจะว่า ดอกเต็มต้นเนาะ ข้อยมาแต่งกิ่งมาแต่งกิ่งทุเรียนบ่ข้อยเฮ็ดเป็นอยู่ต้นนั้นน่ะข้อยมาเฮ็ดกับพ่อใหญ่เที่ยวก่อนน่ะข้อยก็สิหัดเอาน่ะค่ะเพื่อนๆประสบการณ์เราเผื่อเรา ต่อไปเราอยากปลูกเนาะอยู่บ้านเราเรามี ต้นหนึ่งมีเผื่อเราอยากปลูกเล่นๆลองเบิ่งทดลองบ้านเราน่ะค่ะ ก็เฮ็ดไปเนาะ เจ้าเบิ่งติล่ะเพื่อนๆเอ้ย <coughs> ดอกเต็มต้นเนาะ นี่ เป็นประสบการณ์เราก็ดีข้อยว่า ข้อยอยากปลูกอยู่ ข้อยว่า เฮ็ดจั่งใดข้อยสิมีเงินไปถมที่เฮ็ดที่ให้เหมาะเนาะนาเราบ้านข้อยก็เป็น มันบ่มีต้องมีน้ำให้เพียงพอนำเนาะเพื่อนๆบ้านเรา บ้านข้อยขุดสระลึกลงปานใดก็บ่มีน้ำคือเขาดอก มีก็สิ บ่พอใช้ดอกข้อยว่า มันต้องมีน้ำมีบ่อน้ำ เหมาะสมกับ การปลูกผลไม้น่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้ามาทางนี้ก็สุด คลอง สุดคลองน้ำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ปลูกหมากปางผสมมาแบบนี้นำเนาะแต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้ว่าต่อไปน่ะ เพิ่นสิ ทุเรียนใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็อาจสิบ่เอาหมากปางข้อยคิดว่าเพราะว่าทุเรียน เพิ่นต้องให้ทุเรียน อยู่เนาะแต่ว่าคันคือสวนพู้นเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นสิเอาแต่ทุเรียนไว้เนาะเพิ่นสิตัดส่วนอื่นถิ้มเบิดเนาะแบบผลไม้แบบอื่นน่ะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ไปจั่งซี้ล่ะค่ะ สวนเพิ่น พ่อใหญ่เพิ่นตัด ทางพู้น ที่จริงเพิ่นก็จ้างพ่อใหญ่ก็ได้ผู้เดียวค่ะ ถ้าข้อยมาตัดเหมา กับพ่อใหญ่นั่นข้อยก็ตัดได้อยู่บัดนี้เครื่องตัดหญ้าข้อยน่ะ เพิ่น เครื่องตัดหญ้าข้อยใช้หลายปีแล้วค่ะเก่าเนาะข้อยก็บ่ได้ซื้อใหม่น่ะค่ะเพื่อนๆ ข้อยก็เลยเลือกตัดรายวันเอาคันตัดเหมา คือจั่งสวนนั่นน่ะข้อยสิได้2,500เนาะ สวนที่ผ่านมาน่ะ ข้อยก็เฮ็ดแค่ฮอดบ่าย 3น่ะแล้วค่ะเพื่อนๆบัดนี้ <coughs> ข้อยบ่พร้อม เรือเครื่องอะนะค่ะข้อยก็เลยตัดให้พ่อใหญ่ตัดรายวันเอา อาจสิเสียเปรียบเพิ่นคือว่า <coughs> เฮาแล้วแล้วเฮาบ่ได้เฮาแล้วแล้วเฮาบ่ได้เมือเลยนะคะเพื่อนๆนี่ต้นนี้ก็มีหน่วยสู่ต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาบ่ได้เมือเฮาต้องเฮ็ดเฮาต้อง ท่าให้ฮอดเวลาน่ะค่ะเนาะ เฮาก็เพิ่นก็เฮาให้เฮาไปเฮ็ด จุดที่ เพิ่นอยากให้เฮ็ดน่ะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้ผลของเพิ่นอยู่เดะ ถ่ายให้เจ้าเบิ่ง นี่ถ่ายให้เจ้าเบิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ